สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับครูผึ้งอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูผึ้งก็จะมีการสอนเด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่ หกสิบหก หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ จะเห็นว่ามันเว้นไปบางหน้านะคะเพราะว่าครูผึ้งเห็นว่าโจทย์บางข้อมันคล้ายๆกันอย่างเช่นบวกลบก็คือบวกลบเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะก็เลยเว้นไปบางหน้าค่ะให้เด็กๆพอจะรู้วิธีทำในเรื่องของโจทย์ปัญหาเท่านั้นเองนะคะแล้วหน้าไหนที่เว้นไปเด็กๆก็สามารถทำได้ด้วยตนเองนะทีนี้เรามาดูโจทย์ปัญหากันเลยค่ะเป็นเรื่องโจทย์การวัดความยาวนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลย หน้าหกสิบหกนะคะ เชือกสีแดงยาวสามสิบห้าเซนติเมตรห้ามิลลิเมตรเชือกสีเหลืองยาวสิบเก้าเซนติเมตรแปดมิลลิเมตรนำมาวางต่อกันจะยาวเท่าไหร่ อ่ะอันนี้สิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์บอกก็เขียนไว้ละนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือถ้านำมาวางต่อกันจะยาวเท่าไหร่แล้วสิ่งที่โจทย์บอกก็คือตั้งแต่นี้เลยเชือกสีแดงยาวสามสิบห้าเซนติเมตรห้ามิลลิเมตรค่ะเชือกสีเหลืองยาวสิบเก้าเซนติเมตรแปดมิลลิเมตรอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะทีนี้วิธีทำค่ะเนื่องจากว่ามันมีหน่วยอยู่สองหน่วยคือเซนติเมตรและมิลลิเมตรดังนั้นให้เราเขียนหน่วยไว้ข้างบนแบบนี้ก่อนนะคะเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรค้างไว้ก่อนแบบนี้ จากนั้นเอาสิ่งที่โจทย์บอกมาเขียนค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกเป็นอย่างแรกก็คือเชือกสีแดงยาวสามสิบห้าเซนติเมตรห้ามิลลิเมตรค่ะมาเติมลงไปในบรรทัดแรกเลยนะคะเชือกสีแดงยาวสามสิบห้าเซนติเมตรห้ามิลลิเมตรเขียนเลขให้ตรงกระโดดข้างบนนะคะต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกอีกก็คือเชือกสีเหลืองยาวสิบเก้าเซนติเมตรแปดมิลลิเมตรค่ะก็มาใส่ในบรรทัดที่สอง จากนั้นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะนำมาวางต่อกันแล้วยาวเท่าไหร่เนี่ยให้เอามาเขียนบรรทัดที่สาม แต่คำว่าเท่าไหร่ไม่ต้องเขียนนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะหาคำตอบออกมาละ ทีนี้การบวกกันค่ะเราก็จะบวกกันทีละหน่วยนะคะ เริ่มจากหน่วยมิลลิเมตรก่อนเอาห้ามาบวกแปดได้เท่าไหร่ลูก ได้สิบสามใช่ไหม จากนั้นเอาหน่วยเซนติเมตรมาบวกกันบ้างค่ะห้าบวกเก้าก็ได้เท่ากับสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นห้านะคะได้ห้าสิบสี่เซนติเมตรสิบสามมิลลิเมตรค่ะ แต่ทีนี้ลูกดูที่มิลลิเมตรนะคะ สิบสามมิลลิเมตรเนี่ย มันเกินหนึ่งเซนติเมตรไปละใช่ไหมเราต้องทำให้มันเป็นเซนติเมตรก่อนเพื่อที่จะเอาหน่วยเซนติเมตรไปรวมกับข้างหน้านะคะ สิบสามมิลลิเมตรทำเป็นเซนติเมตรลูกได้เท่าไหร่คะก็ได้เท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ค่ะหนึ่งเซนติเมตรกับอีกสามมิลลิเมตร เราก็จะเอาตรงหนึ่งเซนติเมตรตรงนี้แหละค่ะไปรวมกับข้างหน้านะคะ ห้าสิบสี่บวกกับอีกหนึ่งก็กลายเป็นห้าสิบห้าก่อนที่จะเขียนผลลัพธ์ข้างล่างตรงนี้ให้เขียนคำว่าหรือไว้ก่อนนะคะ จากบรรทัดแรกเนี่ยห้าสิบสี่เซนติเมตรสิบสามมิลลิเมตร หรือห้าสิบห้า เซนติเมตร สามมิลลิเมตรนั่นเองก็ตอบห้าสิบห้าเซนติเมตรสามมิลลิเมตรนะคะ ข้อต่อไปค่ะ สายไฟเส้นแรกยาวสามเมตรสามสิบหกเซนติเมตร สายไฟเส้นที่สองยาวห้าเมตรยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ เขาก็เอามาเขียนเป็นสิ่งที่โจทย์บอกให้เราละเรียบร้อย ตรงนี้นะคะต่อไปสายไฟเส้นแรกสั้นกว่าเส้นที่สองเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามอ่าเขาก็เอามาเขียนตรงนี้ละเรียบร้อยนะคะ วิธีทำค่ะลูกเนื่องจากว่ามันมีสองหน่วยคือเมตรกับเซนติเมตรเนี่ยนะคะให้เราเขียนหน่วยไว้ก่อนเลย เมตรกับเซนติเมตรไว้รอก่อนนะบรรทัดแรกนะคะต่อไปเอาสิ่งที่โจทย์บอก มาเขียนแต่ทีนี้ข้อนี้เรามาวิเคราะห์ก่อนว่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบ สายไฟเส้นแรกยาวสามเมตรสามสิบหกเซนติเมตร เส้นที่สองยาวห้าเมตรยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรจะเห็นว่าเส้นที่สองยาวกว่าใช่ไหม แล้วเขาถามว่าสายไฟเส้นแรกมันสั้นกว่าเส้นที่สองเท่าไหร่ ข้อนี้เอาไปบวกหรือลบคะ ข้อนี้ก็ต้องเอาไปลบ ซึ่งการลบเราจะต้องนำจำนวนที่มากกว่าขึ้นใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่โจทย์บอกเราจะเอาความยาวของสายไฟเส้นที่สองขึ้นก่อนนะคะเขียนว่าสายไฟเส้นที่สองยาวห้าเมตรยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ จากนั้นมาลบด้วยสายไฟเส้นแรกที่สั้นกว่านะคะสายไฟเส้นแรกยาวสามเมตรสามสิบหกเซนติเมตรอ่าทีนี้เราก็มาตั้งลบละ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรลบสามสิบหกไม่ได้มันน้อยกว่าใช่ไหมคะมันก็ต้องไปยืมมาค่ะ ยืมหน่วยเมตรมาหนึ่งเมตรจากห้าเมตรเหลือสี่ ยี่สิบเอ็ดตัวนี้ยืมมาหนึ่งเมตรนะคะหน่วยเขาเป็นเซนนะยืมมาหนึ่งเมตรคือยืมมาหนึ่งร้อยเซนติเมตร ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะยืมมาหนึ่งร้อยบวกกับยี่สิบเอ็ดที่มีอยู่นะคะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะทีนี้การตั้งลบเนี่ยมันก็จะมีการยืม ซ้ำซ้อนอีกแล้วเดี๋ยวครูผึ้งก็จะมาทดให้ดูข้างนอกกันแล้วกันนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดลบสามสิบหกอ่ะเดี๋ยวเรามาลบพร้อมกัน หนึ่งลบหกไม่ได้ใช่ไหมคะยืมสองค่ะสองตัวนี้เหลือหนึ่ง หนึ่งตัวนี้กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบหกลูกเหลือเท่าไหร่คะ สิบเอ็ดลบหกก็เหลือห้าค่ะ หนึ่งตัวนี้ลบสามไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องยืมหนึ่งตัวนี้ไปหนึ่งแต่ยืมไปมันก็กลายเป็นสิบเอ็ดนะคะลูก เราคิดว่ามันเป็นสิบเอ็ดลบสามไปเลยก็ได้เนาะอ่ะสิบเอ็ดลบสามได้แปดค่ะ ก็จะได้หน่วยเซนติเมตรเท่ากับแปดสิบห้านะคะ ทีนี้ ตรงบรรทัดที่สามเนี่ยเราก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถามไปด้วยนะสายไฟเส้นแรกสั้นกว่าเส้นที่สองตะกี้เราลบหน่วยเซนติเมตรละได้แปดสิบห้า แปดสิบห้านะคะ ทีนี้สี่ลบสามก็เหลือหนึ่งค่ะ ข้อนี้นะคะลูกก็จะตอบว่าสายไฟเส้นแรกสั้นกว่าเส้นที่สอง หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ พ่อเดินทางจากกรุงเทพถึงหาดใหญ่เป็นระยะทาง เก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร เจ็ดร้อย เมตร จากหาดใหญ่ถึงปาดังเบซาประเทศมาเลเซีย ห้าสิบสอง กิโลเมตร เก้าร้อย เมตร ถามว่าพ่อเดินทางจากกรุงเทพไปถึงปาดังเบซาเนี่ยเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะข้อนี้เอาไปบวกหรือลบลูก ข้อนี้พ่อเดินทางไปถึงหาดใหญ่ก่อนและจากหาดใหญ่ไปปาดังเบซาอีกทีนึงก็คือบวกกันนั่นเองนะคะ วิธีทำค่ะลูกมีหน่วยสองหน่วยคือกิโลเมตรกับเมตรเขียนไว้ก่อนเลยข้างบนนี้นะคะ จากนั้นเอาสิ่งที่โจทย์บอกมาเขียนโจทย์บอกระยะทางที่พ่อเดินทางจากกรุงเทพถึงหาดใหญ่ก่อนเป็นระยะทาง เก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร เจ็ดร้อย เมตร แล้วจากหาดใหญ่ไปถึงปาดังเบซาประเทศมาเลเซียอีก ห้าสิบสอง เมตร ห้าสิบสอง กิโลเมตร เก้าร้อย เมตรนะคะข้อนี้เอามาบวกกันค่ะ ใส่เครื่องหมายบวกด้วยเนาะ ทีนี้เจ็ดร้อยบวกเก้าร้อย ข้อนี้บวกกันง่ายนะคะก็ได้เป็น หนึ่งพันหกร้อย เมตรค่ะ กิโลเมตรบ้างนะคะสามบวกสองเป็นห้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าตัวนี้ดึงลงมา อ๋ออย่าลืมเขียนบรรทัดที่สามด้วยว่า พ่อเดินทางเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่จริงๆอ่ะโจทย์เขาถามว่าพ่อเดินทางจากกรุงเทพถึงปาดังเบซาประเทศมาเลเซียเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่มันถามยาวใช่ไหมคะครูผึ้งก็เลยย่อเลยแค่พ่อเดินทางเป็นระยะทางทั้งหมดเท่านี้ก็พอละนะคะทีนี้ค่ะมาดูหน่วยเมตรนะคะหน่วยเมตรทำเป็นกิโลเมตรได้ไหมคะลูก เนี่ย หนึ่งพันหกร้อย เมตร เท่ากับกี่กิโลเมตรคะเนี่ย เท่ากับหนึ่งกิโลเมตรกับอีกหกร้อยเมตรใช่ไหมคะ เพราะ หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรนะคะ เราก็เอาหนึ่งกิโลเมตรตรงนี้ ไปรวมกับหน่วยกิโลเมตรข้างหน้า ก็จะได้ว่าระยะทางนี้ เป็นอีกอย่างหนึ่งเราก็เขียนคำว่าหรือด้วยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบห้าบวกหนึ่งก็เป็นเก้าร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตร หกร้อยเมตรนะคะ ต่อเป็นเลขไทยอีกทีนึง เก้าร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรหกร้อยเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ ริบบิ้นสีฟ้ายาว สี่สิบสามเซนติเมตร สองมิลลิเมตร ริบบิ้นสีชมพูสั้นกว่าริบบิ้นสีฟ้า สิบเจ็ดเซนติเมตร หกมิลลิเมตร ชมพูมันสั้นกว่า แล้วโจทย์ถามว่าสีชมพูยาวเท่าไหร่ ข้อนี้บวกหรือลบลูก ริบบิ้นสีชมพูมันสั้นกว่าสีฟ้าไป สิบเจ็ดเซนติเมตร หกมิลลิเมตร ก็ต้องเอาไปลบใช่ไหมคะ เอาความยาวของริบบิ้นสีฟ้าไปลบด้วยส่วนที่มันสั้นกว่า ก็จะได้ความยาวของสีชมพูออกมาค่ะ วิธีทำนะคะ มีอยู่สองหน่วยเซนติเมตรกับมิลลิเมตร เขียนไว้ก่อนนะคะ บรรทัดแรกค่ะ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ริบบิ้นสีฟ้ายาว สี่สิบสามเซนติเมตร สองมิลลิเมตร ข้อนี้เรารู้แล้วว่าเป็นลบ ถ้าลบต้องเอาตัวที่มากกว่าขึ้นนะคะ แล้วพอดีว่าริบบิ้นสีฟ้าก็เป็นริบบิ้นที่ยาวกว่าเอาขึ้นข้างบนอยู่แล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นสีชมพูสั้นกว่าริบบิ้นสีฟ้า สิบเจ็ดเซนติเมตร หกมิลลิเมตร เราก็จะเอามาลบกันนะคะ ใส่เครื่องหมายลบด้วย ทีนี้สองลบหกไม่ได้อีกแล้ว ยืมค่ะ หน่วยเซนติเมตรนะ จาก สี่สิบสาม เซนเข้าเหลือ สี่สิบสอง สองมิลลิเมตรนี่ ได้มาอีก สิบมิลลิเมตรนะคะ เพราะหนึ่งเซนติเมตรมี สิบมิลลิเมตรใช่ไหม ได้มาอีก สิบ ได้มาอีก สิบ บวกกับ สอง ที่มีอยู่แล้วก็กลายเป็น สิบสอง นะคะ สิบสองลบหกก็ได้ หก ค่ะ อ่า ทีนี้สองลบเจ็ดไม่ได้นะคะ ไปยืม สี่ ตัวนี้มา อ่า มันมีทดซ้ำซ้อนนะ เดี๋ยวครูผึ้งทดให้ดู สี่สิบสองลบสิบเจ็ด สองตัวนี้ลบเจ็ดไม่ได้ยืม สี่ ค่ะ สี่เหลือ สาม สองตัวนี้กลายเป็น สิบสอง ค่ะ สิบสองลบเจ็ดเหลือ ห้า สามลบหนึ่งก็ได้ สอง อ่า ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เด็กๆอย่าลืมเขียนสิ่งที่โจทย์บอกบรรทัดที่สามด้วยนะคะ ริบบิ้นสีชมพูยาวเท่าไหร่เขียนด้วยนะคะ อ่ะ ก็ได้เป็น ยี่สิบห้า เซนติเมตรกับอีก หก มิลลิเมตรค่ะ ต่อเลย ยี่สิบห้า เซนติเมตร หก มิลลิเมตร ข้อต่อไปนะคะ เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญหนาสองมิลลิเมตร วางเรียงซ้อนกันยี่สิบเจ็ดเหรียญ จะสูงกี่เมตรกี่มิลลิเมตรอ่ะสิ่งที่โจทย์บอกนะ ถ้าหากว่าวางเรียงซ้อนกันยี่สิบเจ็ดเหรียญเนี่ยจะสูงกี่เซนติเมตรกี่มิลลิเมตรนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือหนึ่งเหรียญเนี่ยนะหนาสองมิลลิเมตร วางซ้อนกันยี่สิบเจ็ดเหรียญอ่ะมาวิเคราะห์โจทย์ว่าข้อนี้ บวกหรือเปล่า ไม่ใช่บวกเนาะเพราะว่ามัน ถ้าบวกต้องบวกหลายรอบเลยเพราะว่า แต่ละเหรียญหนาสองมิลลิเมตรแล้ววางซ้อนกันยี่สิบเจ็ดเหรียญก็ต้องบวกเอาสองบวกบวกสอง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 ไป ยี่สิบเจ็ดเหรียญ แต่ ถ้าการบวกที่ซ้ำๆๆๆแบบนี้ค่ะด้วยจำนวนที่เท่าๆกันก็คือการเอาไปอะไรนั่นเอง เอาไปคูณนะคะคูณคือการบวกเพิ่มด้วยจำนวนที่เท่าๆกันหลายๆครั้งคือการคูณนะคะ วิธีทำค่ะ ข้อนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นการคูณเราจะไม่ตั้งคูณในวิธีทำเพราะว่า มันอาจจะใช้พื้นที่เยอะบางทีมันคูณสองหลักอะไรอย่างนี้เนาะ ดังนั้นค่ะลูกเราจะเขียนวิธีทำแบบที่เอาสิ่งที่โจทย์บอกมาเขียนไว้เลย เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญหนาสองมิลลิเมตรอ่ะเขียนแบบนี้ก่อนนะคะสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกคืออันนี้ใช่ไหมต่อไปถ้าวางซ้อนกันยี่สิบเจ็ดเหรียญนะคะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามบรรทัดสุดท้ายสูงเท่าไหร่ก็คือเอายี่สิบเจ็ดมาคูณสองกันตรงนี้เลยค่ะ เขียนมาคูณกันตรงนี้นะคะแต่ในการทดเลขนั้นให้เรามาทดข้างนอกค่ะเพื่อหาคำตอบ เอายี่สิบเจ็ดมาคูณสองสิ สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง สองคูณสองเป็นสี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า ดังนั้นข้อนี้ตอบ ห้าสิบสี่มิลลิเมตรค่ะ หรือมันสามารถทำเป็นเซนติเมตรได้ใช่ไหมห้าสิบสี่มิลลิเมตรมันเท่ากับห้าเซนติเมตรสี่มิลลิเมตรนะใส่คำว่าหรือไปแล้วก็หรือห้าเซนติเมตรสี่มิลลิเมตรนะคะก็ตอบคำตอบนี้ไปค่ะ บังเอิญข้อนี้เขาถามว่าสูงกี่เซนติเมตรกี่มิลลิเมตรเราก็เลยต้องเปลี่ยนจากหน่วยมิลลิเมตรกลายเป็นเซนติเมตรก่อนนะคะ แต่ถ้าข้ออื่นๆเขาถามมิลลิเมตรก็ตอบมิลลิเมตรไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ อ่ะต่อไป เหรียญสิบบาทวางเรียงซ้อนกันสิบหกเซนติเมตรแปดมิลลิเมตร ถ้าหนึ่งเหรียญหนาสองมิลลิเมตร จะมีเหรียญสิบบาทวางเรียงซ้อนกันอยู่กี่เหรียญอ่ะมันสลับกับข้อตะกี้นะข้อตะกี้ รู้ว่า เหรียญหนึ่งหนาสองมิลลิเมตรเหมือนกัน แต่เอามาเรียงซ้อนกันไปยี่สิบเจ็ดเหรียญ รู้จำนวนเหรียญแต่ไม่รู้ว่าความสูงสุดท้ายได้เท่าไหร่ แต่ข้อนี้ค่ะ รู้ความสูงสุดท้ายละคือ สิบหกเซนติเมตรแปดมิลลิเมตรนี่คือความสูงสุดท้าย แล้วก็รู้ว่าแต่ละเหรียญเนี่ยหนาสองมิลลิเมตร อยากถามจำนวนเหรียญที่ซ้อนกันอยู่ว่ามีกี่เหรียญ ลักษณะนี้เอาไปทำอะไรดีคะ ไม่ใช่บวก ไม่ใช่ลบ คูณก็ไม่ใช่ แต่เป็นการหาร การหารคือเอาจำนวนที่มีอยู่เนี่ยมาแบ่งออกทีละเล็กๆเท่าๆกันค่ะ อย่างเช่นข้อนี้เนี่ยก็คือเอา สิบหกเซนติเมตรแปดมิลลิเมตรนะ มาแบ่งออกเป็นทีละสองมิล สองมิล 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 แล้วดูว่ามันหารกันได้กี่ครั้งก็จะเป็นจำนวนเหรียญออกมานะคะ ดังนั้นวิธีทำนะคะ ก็เขียนไปคล้ายกับการคูณเมื่อกี้เลย ก็เขียนสิ่งที่โจทย์บอกเลยนะคะ ไม่ต้องแยกหน่วยข้างบนนะ เขียนว่าเหรียญสิบบาทวางเรียงซ้อนกันอยู่ สิบหกเซนติเมตรแปดมิลลิเมตรค่ะ ข้อนี้เนื่องจากเป็นการหารนะคะ ในการหารหรือการคูณเนี่ย เราจะเปลี่ยนไอ้ที่มันมีสองหน่วยนี้ให้กลายเป็นหน่วยเดียวก่อนก็ได้ จาก สิบหกเซนติเมตรแปดมิลลิเมตร เวลารวมกันทำเป็นมิลลิเมตรอย่างเดียวก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดมิลลิเมตรนะคะ ทีนี้บรรทัดที่สองค่ะ เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญหนาสองมิลลิเมตร โจทย์ถามว่าถ้าเหรียญมีเหรียญสิบบาทวางซ้อนกันอยู่กี่เหรียญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เขียน เขียนการหารตรงนี้เลย หนึ่งร้อยสิบเอ็ดหารสองเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาหากันนะคะ เวลาหาคำตอบก็ไปหาข้างนอกนะคะ อ่า มาหารสั้น หารสั้นตรงนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เป็นตัวตั้ง หารด้วยสองนะคะ ที่เรารวมหน่วยเพราะว่ามันจะได้หารง่ายแบบนี้แหละนะคะ ไม่ต้องแยกหน่วย ต่อไปเราก็จะมาหาผลหารกันนะ สองคูณอะไรได้หนึ่งมีไหมคะ ไม่มีเลื่อนมาเป็นสิบหกค่ะ สองคูณอะไรได้สิบหก สอง แปด สิบหก อ่า ไม่เหลือเศษเลยนะคะ สองคูณอะไรได้แปด ก็สองคูณสี่ได้แปดค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ แปดสิบสี่ เหรียญนะคะ ก็ตอบข้างล่างเป็นเลขไทยอีกทีนึงนะคะ ว่าสรุปแล้วมีเหรียญสิบวางซ้อนกันอยู่ แปดสิบสี่ เหรียญค่ะ ข้อต่อไป อันนี้เป็นหน้าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ กระเบื้องแต่ละแผ่นยาวแปดเซนติเมตร นำมาปูต่อกันจะยาวสี่สิบห้าเมตรหกสิบเซนติเมตร ใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น อ่า ข้อนี้เอามาบวกหรือลบหรือคูณหรือหาร แต่ละแผ่นยาวแปดเซนติเมตร เอามาปูต่อกันยาวสี่สิบห้าเมตรหกสิบเซนติเมตร รู้ความยาวสุดท้ายละ อยากรู้ว่ามีกี่แผ่นที่เอามาปู คล้ายๆกับข้อที่เป็นเหรียญตะกี้เลยนะคะ รู้ความสูงสุดท้ายละ อยากรู้จำนวนเหรียญให้เอามาหารใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน รู้ความยาวสุดท้ายแล้ว แล้วก็รู้ว่าแต่ละแผ่นยาวแปดเซนติเมตร อยากรู้ว่าเอาไปปูกี่แผ่น ก็เป็นการหารเหมือนกันนะคะ วิธีทำ อ่า กระเบื้องแต่ละแผ่นยาวแปดเซนติเมตรก่อน แล้วก็นำมาปูต่อกัน สี่สิบห้าเมตรหกสิบเซนติเมตรค่ะ หรือถ้าทำเป็นหน่วยเซนติเมตรอย่างเดียวนะ ก็ได้เท่ากับ สี่พันห้าร้อยหกสิบ เซนติเมตร บรรทัดที่สามก็เขียนว่าใช้กระเบื้องทั้งหมดไปเท่าไหร่ อ่ะ ข้อนี้นะคะก็มาตั้งหารกัน ครูผึ้งหาคำตอบเรียบร้อยละคือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แผ่นค่ะ ใครอยากจะให้ตั้งหารให้ดูก็สามารถมาคิดด้วยกันได้นะคะ สี่พันห้าร้อยหกสิบ หารด้วยแปด อ่ะ มาทบทวนด้วยกันลูก แปดคูณอะไรได้สี่ไม่มีนะคะ เลื่อนมาเป็นสี่สิบห้าเลย แปดคูณอะไรได้สี่สิบห้า เอาใกล้เคียง แปด ห้า สี่สิบ นะคะ เศษห้า ทีนี้ห้ากับหกตัวนี้นะ มาประกอบร่างกัน กลายเป็นห้าสิบหกค่ะ แปดคูณอะไรได้ห้าสิบหก แปด เจ็ด ห้าสิบหก นั่นเอง แปดคูณอะไรได้ศูนย์ ก็แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ ตอบห้าร้อยเจ็ดสิบแผ่นเหมือนที่ครูผึ้งเขียนเอาไว้แล้วเนาะ ดังนั้นก็ตอบเป็นเลขไทยอีกทีนึงค่ะ ว่าใช้กระเบื้องทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ แผ่น ข้อต่อไปนะคะ ถนนคอนกรีตสายหนึ่งใช้แผ่นคอนกรีตต่อกันเป็นแถวเดียว ทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด แผ่น ถ้าคอนกรีตแต่ละแผ่นยาว สาม เมตร ถนนคอนกรีตสายนี้จะยาวกี่กิโลเมตรกี่เมตร ข้อนี้ถามความยาวสุดท้ายว่ายาวกี่กิโลเมตรกี่เมตร รู้ว่ามีจำนวนแผ่นคือ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด แผ่น แต่ละแผ่นยาว สาม เมตร อ่า ข้อนี้คูณหรือหาร ข้อนี้คูณหรือหารลูก แต่ละแผ่นยาว สาม เมตร มีทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด แผ่น อ่ะ ก็คือเอาสามมาบวกกัน บวกกัน บวกกันไป เจ็ดร้อยยี่สิบแปด แผ่น บวกกันซ้ำๆแบบนี้ก็คือการคูณนะคะ ต้องวิเคราะห์โจทย์นะลูกนะ อ่ะ วิธีทำ บรรทัดแรกนะคะ ถนนคอนกรีตใช้แผ่นคอนกรีตต่อกันเป็นแถวเดียว ทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด แผ่น ต่อไป บรรทัดที่สอง ถ้าแผ่นคอนกรีตแต่ละแผ่นยาวสามเมตร บรรทัดที่สาม ถนนคอนกรีตสายนี้ก็ยาว เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คูณสาม เห็นไหมเอามาคูณกันบรรทัดนี้นะคะ ได้คำตอบมาแล้วเหมือนกันคือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อ่าไหนมาพิสูจน์ซิว่าครูผึ้งคิดถูกหรือเปล่านะคะ เอา เจ็ดร้อยยี่สิบแปด มาคูณสาม อ่ะ คูณพร้อมกัน แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สามคูณสองเป็นหก บวกอีกสองก็กลายเป็น แปด สามคูณเจ็ดก็ได้ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นตอบ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะคะ แต่ว่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตรเนี่ยทำให้มันเป็นกิโลเมตรได้ลูก เพราะว่าคำตอบเขาต้องการหน่วยเป็นกิโลเมตรกับเมตรใช่ไหม ทำเป็นกิโลเมตรได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เขียนคำว่าหรือไปก่อน แล้วก็เขียนว่า สองกิโลเมตร หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตรค่ะ เพราะว่า สองพัน เมตรเท่ากับ สองกิโลเมตรละ มันเหลือเศษ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตรไว้เหมือนเดิมนะคะ ตอบ สองกิโลเมตร หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตรค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาวครูผึ้งสอนเป็นบางหน้านะคะ ในหน้าที่ไม่ได้สอนก็จะทำคล้ายๆกับข้อต่างๆที่ครูผึ้งแสดงวิธีทำให้ดูแล้วนี่แหละนะคะ เด็กๆก็สามารถดูจากคลิปนี้แล้วก็ไปฝึกคิดฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ